เรื่องความเชื่อของผู้ที่ปลูกต้นรวยไม่เลิกนะคะ ก็เชื่อว่าเมื่อปลูกต้นนี้แล้วจะมีความร่ำรวยตลอดไป สมดั่งชื่อของต้นรวยไม่เลิกนั่นเองนะคะ ยิ่งถ้าใครเลี้ยงให้ออกดอกเนี่ย หมายถึงว่าผู้เลี้ยงก็จะมีโชคลาภเข้ามาในบ้านในไม่ช้านะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มีอาชีพ ค้าขายนักธุรกิจนะคะ นกขอแนะนำต้นนี้เลยค่ะ แต่นี้ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ นอกจากนี้ต้นรวยไม่เลิกนะคะ ยังจัดเป็นไม้ฟอกอากาศดูดสารพิษอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ เนื่องจากว่าการปลูกเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใช้แสงเยอะนะคะ เราก็สามารถนำมาปลูกภายใต้อาคารได้นะคะ ปลูกในตัวบ้านตรงที่มีแสงส่องถึงบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็จะช่วยฟอกอากาศให้บ้านเราเนี่ยมีอากาศที่บริสุทธิ์ขึ้นนะคะ เขาจะทำหน้าที่ดูดซับสารพิษในอากาศไว้นะคะ แล้วก็ปลดปล่อยออกซิเจนออกมาแทนค่ะ เรียกได้ว่านอกจากชื่อดีชื่อเป็นมงคลแล้วนะคะ ยังจะช่วยฟอกอากาศได้ดีอีกด้วยค่ะ ควรตั้งวางไว้ในที่ที่แดดรำไรรำไรนะคะ กรองสแลนไว้สัก 60-80% หลีกเลี่ยงแดดจัดๆตลอดทั้งวัน เพราะว่าจะทำให้ใบของเขาเนี่ยไม่สวยเกิดการไหม้ได้นะคะ ที่ขอบใบนะคะ และไม่ควรตั้งในที่มีแดดน้อยหรือว่ามืดไปเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ดีจะทำให้ ต้นเนี่ยไม่โตนะคะ แล้วก็ไม่สวยและก็อาจจะเน่าได้นะคะ การรดน้ำควรที่จะรดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะ หรือว่า จับยกดูว่ารู้สึกว่ากระถางเบาๆหรือเปล่านะคะ หากกระถางเบาก็สามารถรดน้ำได้ทันทีนะคะ แต่ถ้า ไม่ได้เลยจริงๆ เราก็สามารถรดน้ำได้ 2-3 วันครั้งได้นะคะ ไม่ควรรดน้ำทุกวัน จะทำให้เกิดการเน่าที่หัวของเขานะคะ ก็จะทำให้ ต้นรวยไม่เลิกเนี่ยตายไปนะคะ มาเรื่องของดินปลูกค่ะ ใช้เป็นดินปลูกที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ น้ำต้องไม่ขังแล้วก็ไม่แฉะค่ะ เพราะว่านี่คือเขามีหัวเหมือนกับหัวหอม เหมือนกับว่านฉีทิศนะคะ ก็จะใช้เป็นดินปลูกไม้ที่มีขายตามร้านก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะผสมให้มีความโปร่งขึ้นมานะคะ ในนั้นก็จะมีพวกทรายกาบมะพร้าวสับแล้วก็แกลบนะคะ ก็ช่วยให้ดินโปร่งขึ้นมาได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบสาระดีๆ เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและช่อง wichulada houseplant ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ